การก็เหนื่อย เปรี้ยว กาฉินะครับ1ถุงนะครับ1ถุงเท่ากับ1กิโลนะครับ แพงมากนะครับเนี่ยผมทำขาย5 บาท ครับสามกระสอบต่อปกติจริงๆครึ่งโลก็น่าจะพอนะครับแต่วันนี้เราจะให้มัน โปรโมชั่นครับ นี่นะครับโรยเลยนะครับ ครับ เยอะนะครับตัวนี้มันใช้ไม่เยอะนะเพราะฉะนั้นอันนี้3ก็ประมาณสักพอเนาะ นี่คือลำนะครับลำละเอียดนะ ชอบ โอ้ใช้ได้เลยนะนี่
เทนี่ออกกันนะ
ลำละเอียดหนึ่งกระสอบใช่ไหมเราต้องใช้ วัตถุดิบเรา20กระสอบนะ1 ต่อ 20นะมันไม่ได้เปลืองถูกไหมแต่ทีนี้เราใช้3กระสอบ ก็ใช้แค่ครึ่งถังก็พอละใช่ไหม ครึ่งกระป๋องนะครับ แล้วเช่นเดียวกันถ้าลำ1กระสอบเราต้องใช้ EM หัวเชื้อครับเพื่อไปปรับให้มันเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อพืชเนี่ยเราต้องใช้1ลิตร แต่ว่าวันนี้มันเรา ทำนิดเดียวถูกไหม เราก็ใช้แค่100 cc ก็พอเราทำแค่1ส่วนเองนะวันนี้ไม่ได้ถึง10ส่วนนะ ปุ๋ยชุมชนคลองปักหลัก ปุ๋ยชุมชนคลองปักหลัก นะครับ วันนี้นะครับเรามาเริ่มปุ๋ยชุมชนคลองปักหลักปุ๋ยชีวภาพด้วยผักตบชวา
แทนแทนแทน
แทนแทน อย่างนั้นมีคนจอง10 ลิตรถังแล้วล่ะต้องมา กัน เราจะระบายความร้อนนะครับ อันนี้นะครับ
โดยการใช้ไม้ขั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ยใช้ไม้ขั้นนะครับ นี่ ครับอันนี้เป็นปุ๋ยที่เราต้องการใช้เร็วไงครับมันถึงต้องใช้แบบนี้นะครับแต่ถ้าทำแบบนี้อีกวิธีหนึ่งถ้าเป็นโบกาชิลำเนี่ย จะอยู่ประมาณ นั่นแหละ7 วัน อันนั้นความร้อนจะทำมากอันนี้จะทำน้อยเพราะว่า อีกหน่อยอีกอย่างหนึ่งนะขี้วัววันนี้นะเป็นขี้วัวพร้อมใช้เลย แทบจะไม่มีความร้อนเลยนะครับตัวนี้ ชุมชนคลองปากหลังทำปุ๋ยหมักใช้โย